ก็บอกเลยว่า ผู้ใดด่าข่อย หยุดอย่าเฝ้าด่าข่อยยังบอกว่าจังซี่นะคะ อยู่กับข่อยมิแต่มวนกับผ้าถือบ่ถือก็เอาไว้สร้างหัวมันนะคะ พี่น้องนะคะงวดหน้ายังมีไม่เสมอ เรายังมีงวดหน้าเสมอ ความรักก็เหมือนหวยนะคะ ผิดหวังกี่ครั้งก็ยังไม่เข็ดไม่ฉะนั้นแล้วเรายังมีงวดหน้าเสมอสำหรับคนที่ไม่ถูกนะคะ พี่น้องนะคะบัดนี้พี่บามันฝันต่องวดอีกแล้วนะคะ พี่น้องเมื่อนี้ก็เลยสารแหน่มาอีกนะคะ เตรียมตัวเลยถ้าผู้ใดเสือให้สาธุนางไม้จ้า ขอให้คนสาธุกับพี่บาให้เจอกแน่นะจ๊ะ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ฟังหันเจ้าว่าถ้าตัวใดบ่มาเจ้าสิโดดน้ำ
ถ้าศูนย์บ่มาข่อยสิโดดน้ำ
มันมาบ่บัดนี่
มันมาศูนย์ข่อยก็ไม่ได้โดดแล้วเนาะโอ้
โอ้
ยเห็นบ่
ย ข่อยว่าสิเอาเจ้าลงน้ำคักๆ
<laughs> สาเพิ่นก็เตรียมพร้อมมาแล้วพี่น้องแต่ว่า
อ่า
ขอบอกเลยว่าศูนย์มันจะมาจ้างก็บ่ได้โดดนะคะพี่น้องไม่อีหลีนะคะ
มาอีหลีมาของเล่าอีหลีล่ะพี่น้อง
ขอให้ไปตัวเดียวเท่านั้นนะคะ095นะคะขอพ่อคอยฝันนะคะ พี่น้องนะคะฝันตองวันก็คือตัวนี้นะคะผู้ใดซื้อ905และซื้อบ่กลับหน้ากลับหลังข่อยก็บอกว่าให้เซาซื้อเลขคือข่อย <laughs> เพราะว่าเขาบ่ได้แม่นเป็นคนโง่เขาเป็นคนปึกซื่อๆนะคะ
อืม
พี่น้องนะคะ
อืม
นะ เป็นนะคะ พี่น้องนะคะ เป็นจังไดพี่น้องเป็นจังไดพักกันถือเลขบ่พักกันถือเลขบ่ ก็บอกเลยว่า ผู้ใดด่าข่อย หยุดอย่าเฝ้าด่าข่อยยังบอกว่าจังซี่นะคะอยู่กับข่อยมิแต่มวนกับผ้าถือบ่ถือก็เอาไว้สร้างหัวมันนะคะ พี่น้องนะคะงวดหน้ายังมีไม่เสมอเรายังมีงวดหน้าเสมอความรักก็เหมือนหวยนะคะ ผิดหวังกี่ครั้งก็ยังไม่เข็ดไม่ฉะนั้นแล้วเรายังมีงวดหน้าเสมอสำหรับคนที่ไม่ถูกนะคะ พี่น้องนะคะบัดนี้พี่บามันฝันต่องวดอีกแล้วนะคะ พี่น้องเมื่อนี้ก็เลยสารแหน่มาอีกนะคะ เตรียมตัวเลยถ้าผู้ใดเสือให้สาธุนางไม้จ้า ขอให้คนสาธุกับพี่บาให้เจอกแน่นะจ๊ะ
วันพระไม่ได้มีหนเดียวพี่น้อง
วันพาเฮาบ่ได้มีหนเดียวเดือนหนึ่งมันมี4เทียรัฐบาลไทยก็เดือนหนึ่งมันมี2เทื่อไม่ฉะนั้นเมื่อนี้นะคะ พี่น้องนะคะและระวังมือใหม่วันใหม่นะคะเมื่อวานนี่มันผ่านไปแล้วมันเป็นเรื่องของเมื่อวานนะคะ พี่น้องนะคะอายุคนเฮามันก็บ่ได้ฮอด100 ปีคือกันนะคะ พี่น้องนะคะไม่ฉะนั้นอีหยังมีความสุขเอาเฮ็ดไปนะคะ พี่น้องนะคะนะคะผู้ใดก็บอกว่านะคะข่อยบอกเลขไปศูนย์มาเป็นล้านข่อยว่า905ข่อยฝันบอกค่ะพี่น้องนะคะ มันมาศูนย์อีหลีนะคะไม่ฉะนั้นแล้วที่เว้าไปนะคะ ทั้งเบิดทั้งพวงนะคะ พี่น้องนะคะ พิจารณาในการรับชมนะคะ พี่น้องนะคะ นะคะบัดทีนี้เฮาคอมเมนต์คนอื่นว่าบ่ดีนะคะเฮาใส่จิตและวิญญาณคอมเมนต์นะเขานะคะ มันก็สิเข้าตัวเฮาไปเบิดนะคะ เพราะว่าหยังเขาก็มาเว้าแต่เรื่องสิ่งที่ดีแล้วก็เขาก็บ่ได้บังคับให้ซื้อ
อืม
แล้วก็เงินไผเงินมันอันนี้เฮาเว้ากันตามตรงเด้นี่
แม่น
เงินไผเงินมันข่อยบ่ได้เอาปืนไปจี้ว่ามึงซื้อแม่กูให้เลขตัวนี้ข่อยบ่ได้ไม่ฉะนั้นแล้วฮอดมือเฮาสิซื้อ
เออ
เพราะว่าความจนมันเฮ็ดให้เฮามักเลขค่ะพี่น้องนะคะเฮาไปยืมกู้นี่ยืมศีลไผบ่ได้เด้คันเฮาบ่ถือเลขนะคะ พี่น้องนะคะไม่ฉะนั้นในการถือเลขเวลาเฮาไปเฮ็ดบุญเฮ็ดศีลคือกันเฮาก็อยากบุญกุศลที่เฮาเคยสร้างมาสาธุแม่ขอให้ผู้ขาได้มีโชคมีทรัพย์เทวดุตเทวดา ที่บุญชาติใดชาติใดที่ผู้ขาเคยสร้างนะคะ ให้ผู้ขาได้มีโชคมีทรัพย์ให้จิตการงานรุ่งเรืองนะคะ พี่น้องนะคะ ถ้าผู้ใดบ่มักเลข อันนี้มึงไปบอกจังสั้นจังซี่ มันก็เขาเจ้าของเบิดแล้วเจ้าของกับบ่ได้น้ำหมูจักเทียแล้วนะคะ พี่น้องนะคะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะสมมติข่อยฝันนะคะ มันเป็นทางซอยรัฐบาลผู้เด้ <laughs> ถ้ามันแมนมาซื้อบอกจะแมนมาเนาะโอ้นะคะข่อยเนี่ยมักฝันนะคะ พี่น้องนะคะ ความฝันของพวกข่อยมันยิ่งไงนักเด้เพราะว่าอย่างซอยรัฐบาลนะคะ พี่น้องนะคะ ซุ่มข่อยบ่ฝันนะคะ รัฐบาลเพิ่นก็บ่ได้ขายลอตเตอรี่นะคะ พี่น้องนะคะ <laughs> ฮะมาฉะนั้นนะคะลอตเตอรี่ขายได้เพราะผีบ้านะคะ เพราะว่าผีบ้ามักฝันเรื่องเลขนะคะ พี่น้องนะคะถือว่าถือกันแล้วจะดวงไปนะคะ พี่น้องนะคะงวดนี้ข่อยฝันตัวนั้นตัวนี้ถือจักเทียบ่มึงว่าซั่นนะคะ พี่น้องนะบ่ถือค่ะพี่น้องเพราะมันออก06
เจ้าซื้อ09
ข่อยซื้อ09กับ05 เออ
อ่า เจ้าฟันได้สัก
05เออข่อยก็ซื้อ09
กับ05
กับ05
เจ้าบ่อวยหัวเลขเก้าจ้อย
บ่แล้วเพราะว่าข่อยปึกแหม
เออ
ข่อยก็ปึกเนาะ
แต่ว่าศูนย์เจ้าก็มาคือเก่า
มาคือเก่า
เพราะว่าเจ้าการันตีศูนย์มา
การันตีศูนย์มา
ล้านเปอร์เซ็นต์
ล้านเปอร์เซ็นต์มา
ถ้าศูนย์ไม่มา
นะข่อยสิโดดน้ำเลยว่าซั่น
วันนี้คือได้โดดน้ำไหม
ไม่ได้โดด
เออแสดงว่าผ่านเจ้า
มันมา นั่นน่ะ มันมา มาที่นี่นะคะอย่าเว้าหลายใหญ่ห่างเพิ่นว่าเอาพอละไป
เออ
พอละไป
เอาเจ้าฝันว่าจากไหนเอาสอนความฝันบาดนี่
<coughs> เตรียมพร้อม
กินน้ำก่อน
กินน้ำก่อนพี่น้องข่อยเว้าหลายจะน้ำลายเป็นปวก <laughs>
เอาพี่น้องคือเขามาหน่อยแต่มาเด้อพี่น้องมาฟังพี่บ้าฝันบ่ได้หลับได้นอนมีแต่ฝันว่าซั่น
เอา นะคะ สาธุเมความฝันของผู้ขาเมื่อนี้สถานที่แห่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยทงให้ทงหน้าผีให้ผีหน้าอยู่แถวนี้ผีบ้านผีเฮือน เจ้าที่เจ้าฐาน ขอให้ผีบ้านนี่ฝันสามโตแคนแคนให้ออกเลยเด้อพะนะพะนั่นเด้พะนะขออนุญาตฝันในบัตรที่นี่เมื่อคืนนี้พี่น้องข่อยฝัน ฝันจังซี่ล่างหัวเลขจังซี่นะมันจะเป็นตองวดเลย มันจะเป็นตองวดเลย ฝันเห็นแม่ยิ่งผู้เฒ่า แม่ยิ่งผู้เฒ่าอ้วนๆขาวๆดอกหัวงอกๆดอก หัวงอกๆ แต่ว่าใส่ชุดสีขาวนี่ตีนะ ใส่ชุดสีขาวฝันอยู่เรื่องเดียวๆนี่ล่ะเบิดคืนนี่ เพิ่นเอากระดาษบ่แม่นกระดาษเด้มันเป็นกระดาน กระดานกระดาน กระดาน กระดานแบบว่าสีแดงเบิดกระดานเลยนะ
อืม
เป็นสีแดงเบิดกระดานเลย เป็นกระดาษบ่แม่นกระดาษ
เพิ่นเอากระดาน
เพิ่นเอากระดาน
กระดานอันสมัยโบราณนี่แม่นเป็นกระดานดำ
แม่น
บัดนี้กระดานแดง
กระดานแดงแต่มันเป็นกระดาน
เออ เออ
นะ แต่ว่าเพิ่นมาว่าน้ำข่อยเลย
เออ
เพิ่นแนมเบิ่งหน้าข่อยเพิ่นก็แกล้งหัวจังซี่ เพิ่นต้องสิคิดว่าข่อยปึกกันนะ <laughs>
เออ แจ้งก็กูคือให้มึงแล้ว
เออเพิ่นก็แกล้งหัวจังซี่เนาะ
อืม
เพราะสิแกล้งหัวอีหยังอีกข่อยก็เลยทางเพิ่นจังซี่เนาะ
เออไปจาดเพิ่นน่ะ
ถามไปจาดเพิ่นน่ะ เพิ่นก็เลยย่างไปงึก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 ไปเก็บกระดานสีแดงมามายกให้ข่อยเห็นจังซี่
อืม
ยกจังซี่แล้วก็บ่หันหน้าใส่เฮา
อืม
บ่หันหน้าใส่เฮากระดานจังซี่แต่ว่าอ่านเบิ่งน้ำเพิ่นน่ะ อ่านเบิ่งน้ำเพิ่นน่ะ เพิ่นบ่ได้เขียนคือเฮาได้พี่น้อง เพิ่นเขียนว่า คำว่าเทิงเพิ่นว่า
เออ
เพิ่นเขียนว่าเทิงอ่านเบิ่งว่าเทิง เทิงน่ะมันสิมี วิ่ง2 2 2 2 2 2 2 2 2 2เลย
อืม
ในความฝันน่ะ แล้วสิเป็น29แค่นั้น นั่นน่ะ
เท่านั้น
บาดที่นี่มันอ่านเบิ่งอีกบาดที่นี่ ลุ่มเพิ่นว่าเขียนว่าลุ่ม วิ่ง5 5 5 5 5 5 5 5เลขหายาวเลยเด้กับเลข2กับยาว075แค่นี้ นี่แหละ
เอ้า ลุ่มคือเป็นสามตัว
นั่นแหละจังหวะมันคือกลับกันจังสั้นข่อยก็เลยอยากมาถาม
อืม
FC ว่า เป็นหยังเพิ่นถึงเขียนว่าเทิงนี่เป็นหยังคือได้แค่2ตัว
ลุ่มคือสามติ
ลุ่มมันคือสาม
อืม
คือ3ตัว
เทิงตัวใดก่อน
เทิงนะ เทิงเพิ่นเขียนว่าเทิงเนาะแล้วก็วิ่ง2 2 2 2 2 2เต็มกระดานเลย แล้วก็เขียน29ตัวเดียว29ตัวเดียว
จ้ะ
แล้วมาที่นี่ก็ยับลงมาอีกนะเพิ่นก็เขียนว่าลุ่ม วิ่ง5 5 5 5 5 5 5ยาวละเอียดเลย แล้วก็เขียน075แค่นั้นเองมันคือมันสลับกัน หรือจังไหน
ไก
อืม
ในความฝันมันเป็นจังซั่น
พิจารณาเบิ่งเนาะ
พิจารณาเบิ่งอันนี้คือฝันจังซี่บ่ได้ฝันไปแนวอื่น
เพราะว่าฝันจังซี่
เพิ่นก็บ่ให้เฮาตรงๆแล้วเนาะสิให้เพิ่นบอกบนล่างรถซั่นบ่
สิให้เพิ่นบอกว่า
อืม
บนล่างเลยบอกพูด
เห็นบ่ว่างหนึ่งแดงจึงคือ
แม่มันแดง
0 แล้วก็905เนาะ
แม่นมันแดงแล้วไม่ยิ่งคนนั้นก็ยืนเอาให้เลย เอาแล้วเพิ่นก็ย่างไปรวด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 เพิ่นบ่เว้านำเฮาเลย ก็เลยจับมาเบิ่งป้าดที่โตว่าซั่น
จ้า
มันคือแดงจึงคืนจังซี่ แล้วเพิ่นก็ซี้หน้าจังซี่ ซี้หน้าไปจังซี่ แล้วเพิ่นก็ย่างไปแบบบ่เว้านำเฮาเลยนี่ล่ะ
ผู้ใดหนีก่อนก็บ่ได้
นี่ล่ะ
แล้วก็สิมาว่าแม่นหลังออก
บ่ได้เด้บ่ได้เด้
อ่า
สิมาบอกว่าอีผีบ้านี่มันมาอีกแล้ว มัน <laughs> มาหลอนกูอีกแล้ว
พวกเจ้าเบิ่งบ่จบแม่นบ่
พวกเจ้าเบิ่งบ่จบ นี่ละของแท้ละพี่น้องเอ้ย
ขึ้นบอกว่าคนดูกี่คน
นี่ละ
เฟซบุ๊ก
นี่ละเอา มันหมานเด้อ เนี่ยตีลังกาให้เรียบร้อยแล้ว
5605งวดนี้จังว่า
ใบที่โชว์ไม่มี605แมนพี่น้องคอยบอกว่า905ถ้าผู้ใดอยากซื้อเถือกให้กลับเอาเอง ถ้าบ่กลับเอาเองก็เศร้าซื้อเลขคอยเป็นคนบ่ให้กลับค่ะพี่น้องนะคะ
อืมเราเอาของสั้นอีหลีจ้า
คอยได้เว้าจังสันอีหลีนะคะ พี่น้องนะคะเพราะว่า905ให้หมุนจีกเอาถ้าผู้ใดเฮ็ดบ่เป็นก็เศร้าซื้อเลข
อืม
เพราะว่ามันสิบ่ถือค่ะพวกเจ้าบ่เฮ็ดนะ
คอยนี่ล่ะถามโยว่าหมุน90เป็น60บ่
นี่
งวดนี้กลับให้เลย
เราว่า วันนี้เลยเฮ็ดให้
ว่านี่คอยกลับให้เลย
อ่า
นะคะ
ห้ามว่าบัดนี้
ห้ามว่านะคะ พี่น้องนะคะ นะคะห้ามว่าห้ามเบ้านะคะ
อืม
นี่แหละนะคะ พี่น้องนะคะคอยเป็นคนฝันแม่นอีหลีนะคะ พี่น้องนะคะ <laughs> ว่าฉะนั้นแล้ว มึงก็มาซื้อเองมึงขายให้ขายนะขายโคตรพ่อโคตรแม่ตอนนี้หันขายพ่อขายผัวขายลูกขายเต้า มันโมเมนจังสัน เจ้าต้องพิจารณาในการรับชมโออีนี่มันบอกเลขถือเลขกูมากกูกระซื้อนะพี่น้องนะมันเป็นจังสัน
จ้า
คันบ่ถือเลขกูมากกูก็บ่ซื้อน้ำมันออกแน่พัดออกอีหลีก็นายกูบ่ซื้อนั่นอีผีบาอีห้าพางเว้ยกูลืมมึงปัจจุบัน
เอาเจ้าฝันได้ตัวใดเจ้าฝันได้ตัวใดจับคู่ให้โลด
<laughs> นะ งวดบ้างแล้วเนี่ย คอยฝันได้905 0มาเป็นล้าน
อืมเอางวดนี้บัดเนี่ย
งวดเนี่ยคอยฝันว่า วิ่ง2 2 2 2 2 2 2 9ทั้งทงเพิ่นว่าจังสั้นทั้งทง
อืม
บัดนี้เพิ่นเขียนว่าคำว่าลุมวิ่ง5ละลุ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 มิตรเลข5แล้วก็075 มีแค่นี้
โตสีใดเจ๊งวด
สีแดงจึ่งคื่งเลย ก็บ่ให้ข่อยมาเช็ดจังไหนสนะ เออก็เพื่อแบบว่า โอ้ กูซื้อเลขในพี่บ้านนะ เพื่อมันถืก กูซื้อมันก็นำฝันเห็นสีแดงจึ่งคื่ง เพื่อพวกเจ้าซื้อนำข่อยเดี๋ยวจะ ข่อยก็บ่ได้ไปบังคับให้ซื้อ มักก็ซื้อ บ่มักก็
พิจารณาเบิ่งนะ
พิจารณาเบิ่งนะคะพี่น้องนะคะ ในคลิปนี้ข่อยสิลงไลฟ์สดแล้ว เพราะว่าข่อยคอข่อยแห้งแล้ว น้ำลายข่อยเป็นปวก
ยังเหลือยกหนึ่งอยู่
ขอบคุณค่ะเจ๊